เป็นทุกอย่างจริงๆกับพี่ป๊อป ทุกคนแล้วใดๆคือมีน้องก๊อฟมาด้วยเนาะ มีน้องก๊อฟมาร้องด้วยธนดลกับพี่ป๊อปก็สวมวิญญาณเป็นแดนเซอร์สิจ้าอลิสกับแม่อุ่นเขา อืมเป็นแดนเซอร์ เอ็นดูนางน่ารักบุ๋มชอบบุ๋มชอบน้อง <laughs> ชอบดูน้องเอ่อเล่นอะไรแบบเนี้ยคือแบบสดิ้งเป็นแดนเซอร์ค่ะพริ้วมากพริ้วมาก พูดเป็นเล่นไปได้อยู่นะ ได้อยู่ผ่าน แม่ลูกเขาอลิสกับแม่อุ่นเขาผ่านอยู่จ้ะ น่ารัก ความแบบเนี่ยความ entertain ของเขาทุกคน ทำได้ทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่างจริงๆเป็นทุกอย่างให้เธอจริงๆ นักร้องก็เป็นแล้วอืมเป็นแดนเซอร์ก็เป็นแล้วจะเป็นอะไรอีกเนาะ น่ารักมากเป็นทุกอย่างจริงๆกับแม่เขาอะ สนุกมากเมื่อคืนนี้ทุกคน วันนี้มีอีกนะอย่าลืมไปซื้อ stream live ค่ะมีทั้งของน้องนุกน้องปายนะ
เพิ่งได้หูความหมายแท้จริงกับคำว่าหัก จากเจ้าที่บอกว่าหักหักหลายมันแปลว่าหักหลายคน หลอกให้หักหมดใจแล้วเจ้าก็ลอยมีใครมาแล้วตั้งโดนเจ็บจนเกินสิทนเมื่อหัวคนที่หักนอกใจ โอ้ยมันก็ของแม่นละแม่ หากตัวใดยังไม่เป็นคนแพ้คือในหนังนอกใจ
ขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวทีด้วย
ที่แท้ หาคือการนอกใจไปหาเขาหลายสมองบ่ใส่แล้วเป็นจึงใดแล้วบัดนี้ สมพื้นเจ้าของถือกลากไปยอทั้งที่ก็ฮักก็ยังดิ้นรนหามองตายห้ามไว้ก็บ่ฟัง น้ำตาไหลย้ำยางน้ำเขาสินี้คนก็สาวินวินเขาผู้เดียวที่ยืนซ้อมเพื่อนอีหลีว่าโทษผู้ใดที่เรื่องมันจบจังสี ย้อนเจ้าของที่เพื่อใจสมพื้นเจ้าของถือกลากไปยอทั้งที่ก็ฮักก็ยังดิ้นรนหามองตายห้ามไว้ก็บ่ฟัง น้ำตาไหลน้ำยางน้ำเขาชนีคนก็สาวินวินเขาผู้เดียวที่ยืนสมพื้นอีหลีว่าโทษผู้ใดที่เลือกมันจบจังสีย้อนเจ้าของที่เพื่อใจบ่เป็นสักทีโอ้ยจังเป็นสมน้ำนา ขอบคุณครับ ถึงอกถึงใจซะเหลือเกินครับผมวันนี้นะครับผมบุญบ่ถึงกันแล้วกันครับ คงสิบ่เกินความสามารถของผู้ชายคนหนึ่งสิเฮ็ดได้ ขอบว่าหักอายนี่แพงเจ้าหลายแม่นเจ็บหมดอายอายสิลอง เบิ่ง บุญอายบ่เถิงมาส่งน้องลาคนไข้ของพี่ได้สุขสมพี่ร่มหักเด้อคนดีส่วนอายผู้นี้สิอ่านอวยทางไป บุญอายบ่พอคิดหวังตั้งต่อผูกแขนป้อนไข่ฝากให้เขาสารต่อเด้อทางใจคันฟังทางอายสิลีให้ลำพัง บุญอายบ่เถิงมาส่งน้องลาคนไข้ของพี่ได้สุขสมพี่ร่มหักเด้อคนดีส่วนอายผู้นี้สิอ่านอวยทางไปบุญอายบ่พอคิดหวังตั้งต่อผูกแขนป้อนไข่ฝากให้เขาสารต่อเด้อทางใจกันฟังทางอายสิลีให้ลำพังฝากให้เขาสารต่อเด้อทางใจคิดหวังแนวใด ให้สมใจ เด้อนะ ขอบคุณพระเอก เอ็ม วี เพลงบุญบ่เถิงด้วยครับ ขอบคุณพี่ป๊อปมงคลนะครับเป็นจังได